สถานการณ์ยากของประชาชนชาวไทยหลังจากการปิดชายแดนไทยกัมพูชา เนื่องจากวิกฤตและความขัดแย้งทางผลประโยชน์ และการแข่งขันอำนาจระหว่างกองทัพในประวัติศาสตร์นั้น รัฐบาลพลเรือนไทยไม่มีอำนาจควบคุมหรือสั่งกองทัพไทยได้เลย ดังนั้นการตัดสินใจทุกครั้งเกี่ยวกับอนาคตประเทศชาติ ไม่เคยเป็นไปได้มีความเห็นพ้องกัน เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน กองทัพได้ส่งให้ปิดพรมแดนบางจุด และมีการปรับเวลาเข้าออกด่านชายแดนต่างๆ ขณะเดียวคนไทยกำลังเผชิญความยากลำบาก เนื่องจากการตัดสินใจที่รวดเร็ว โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชน โดยเฉพาะเกษตรและผู้ค้าชาวไทย หลังจากการปิดพรมแดนและมาตรการต่างๆ ทันใดนั้นก็มีมาตรการตอบโต้จากฝั่งกัมพูชา ทำให้ประชาชนชาวไทยส่วนมากประสบกับปัญหาและความทุกข์ยากในการส่งออกผักผลไม้อื่นๆ ส่งผลให้เกิดติดขัดบริเวณชายแดน นอกจากการติดขัดของสินค้าที่ด่านชายแดนแล้ว ประชาชนชาวไทยยังประสบกับปัญหาอื่นๆ อีกหลายประการ เช่น การเงียบเหงาทั้งตลาดขนาดเล็กและใหญ่ตามจุดผ่านแดนต่างๆ ซึ่งทำให้ผักผลไม้เสียเนื่องจากไม่มีผู้ซื้อ พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่กำลังเผชิญกับความยากลำบากในการค้าขาย ตลาดเงียบเหงา ในขณะที่เกษตรกรก็ประสบปัญหาเนื่องจากรถบรรทุกที่ขนส่งผลิตผลทางเกษตร ติดค้างอยู่แนวชายแดนไม่สามารถส่งออกได้ นอกจากนี้ แรงงานกัมพูชาที่ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยก็ได้เดินทางกลับมาประเทศ ส่งผลให้ไร่นา ฟาร์ม และโรงงานขนาดเล็กใหญ่ต่างๆกำลังประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลพวงที่เกิดจากการตัดสินใจของฝ่ายกองทัพ ที่สั่งปิดด่านพรมแดนโดยฝ่ายเดียว พร้อมกับการข่มขู่ฝั่งกัมพูชา สหพันธ์อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เอฟ ที ไอ ได้ระบุว่าการปิดด่านพรมแดนอย่างต่อเนื่อง อาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการค้าชายแดนที่มีมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดหมื่นศูนย์ล้านบาท ราว ห้าจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เอฟ ที ไอ คาดว่าการควบคุมการเข้าออกตามแนวชายแดนตามคำสั่งของฝ่ายกองทัพ อาจส่งผลกระทบต่อการค้าชายแดน ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทต่อวัน เอฟ ที ไอ ได้เรียกร้องให้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายเร่งแก้ไขปัญหานี้โดยด่วน เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อการค้าอันสำคัญนี้ ไม่เพียงเท่านั้นมาตรการตอบโต้จากฝั่งกัมพูชา ยังทำให้นักลงทุนไทยสูญเสียรายได้หลายร้อยล้านดอลลาร์ต่อปี เช่นการที่กัมพูชาหยุดใช้ไฟฟ้าและเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มาจากไทย ยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์อาจเลวร้ายลงอีกหากกัมพูชาหยุดใช้สินค้าจากไทย โดยมีรายงานจากสื่อบางสำนักว่าสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที บางแห่งในกัมพูชาเงียบเหงา ไร้ลูกค้าเข้าใช้บริการ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีระบุว่า ประชาชนไทยที่ประกอบอาชีพโดยพึ่งพาการส่งออกสินค้าไปขายที่กัมพูชา จะเผชิญกับปัญหาอย่างหนัก เพราะพวกเขาทำธุรกิจโดยกู้ยืมเงินจากธนาคารมาเป็นทุนหมุนเวียน และหากกระแสเงินสดติดขัดในระยะยาว พวกเขาอาจต้องขายทรัพย์สินเพื่อใช้หนี้ ประธานวุฒิสภากัมพูชาและอดีตนายกรัฐมนตรีสมเด็จฮุนเซนได้กล่าวว่า ปัญหาที่ประชาชนไทยกำลังเผชิญนั้นเป็นผลจากการกระทำของฝ่ายกองทัพไทย
ហើយចំពោះបងប្អូនពលរដ្ឋថៃត្រូវទៅតវ៉ាជាមួយទាហានថៃខ្លួនឯងតវ៉ាព្រោះទាហានថៃជាអ្នកបិទមិនមែនខ្មែរជាអ្នកបិទទេ។
และขอให้ประชาชนไทยไปเรียกร้องกับฝ่ายกองทัพ ให้เปิดด่านพรมแดนอีกครั้ง พร้อมระบุว่ากัมพูชาจะเปิดพรมแดนตามหลัง เพราะกัมพูชาไม่ใช่ผู้เริ่มต้นปัญหานี้ ดังนั้นอย่ามาโทษรัฐบาลกัมพูชา